ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะนี่ก็สู่ช่องเฟิร์นเองนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะทำการวาดรูป speed paint ให้ทุกคนดูแล้วนะคะซึ่งรูปภาพนี้เป็นรูปภาพที่เฟิร์นไม่ได้ร่างในกระดาษนะแบบวาดในมือเรียวๆเลยนิ้วมือนิ้วมือวาดภาพในรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปของตัวละครเฟิร์นเองนะคะ ก็เป็นตัวละครที่ยืนอยู่ตรงดงดอกไม้ก็เป็นแบบ ก็สาวเดินอยู่ดงดอกไม้ก็ประมาณเนี้ย โดยบัตรที่เฟิร์นจะใช้เฟิร์นจะใช้เป็นบัตรปากกาแข็งนะคะ แล้วก็ปรับเป็น สัก 2.5 แล้วก็ปรับความทึบประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็จะแบบร่างแบบอย่างนี้เลย เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอยากจะลองระบายสีใหม่ดูก็เลยลองแบบ ระบายสีแบบไม่ตัดเส้นนะทับเส้นไปเลย คลิปนี้อาจจะเสียงขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะก็เพราะว่าเฟิร์นไม่ได้มีไมค์เฟิร์นใช้แบบไมค์โทรศัพท์ล้วนๆเลยอะเพราะว่า ซื้อหูฟัง 20 บาทมารู้สึกแบบเสียงไม่เข้าเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงเฟิร์นก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกี่ยวไหมกับการที่แบบไม่ได้ใช้ไมค์แล้วเสียงมันขึ้นลงๆอะนะโทษมันไว้ก่อน แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากให้เฟิร์นสอนแบบ วาดรูปนะเฟิร์นขอบอกเลยว่าเฟิร์นยังสอนไม่ได้เพราะว่าเนี่ยปัจจุบันเฟิร์นก็ได้แค่นี้แหละ แล้วก็เวลาวาดรูปลงสีอะไรเงี้ยแต่ละรูปเนี่ยบอกเลยว่า มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะสักพักหนึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งอะลงสีก็ไม่ค่อยเข้ากันแบบ เนี่ยรอให้แบบ ขยันก่อนแล้วค่อยลงแล้วกัน หรือถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำแบบว่าไงก็ลอง search แบบไปดูชาวต่างชาติหรือว่าใน TikTok ก็ได้ ไม่มี TikTok ก็ดูใน YouTube ก็ได้หาสรรหาดูเอานะฮะ เดี๋ยวก็ ทำไปเองเชื่อดิเชื่อดิ ซึ่งรูปนี้ใช้เวลาวาดเต็มประมาณ1ชั่วโมง50นาทีนะ ก็เป็น ช่วงเวลาที่ใช้ในการวาดรูปก็กลางๆ ไม่กลางละได้เยอะแหละ2ชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมง แต่พูดถึงเรื่องของการวาดรูปแล้วก็ระบายสีเฟิร์นค่อนข้างที่จะชอบวิธีแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบมันไม่ต้องตัดเส้นแล้วก็มันไม่ต้องอะไรแบบวาดปุ๊บแล้วก็ สร้างอีก layer หนึ่งแล้วก็ทับไปเลยนะ ส่วนเรื่องของการไล่สีแล้วก็ลงสี base ก่อนนะก็เอาสีแบบเข้มๆขึ้นมานิดนึงแล้วก็ค่อยๆปัดค่อยๆปัดไปนะ เดี๋ยวมันก็ได้อีก ตรงไหนที่แบบยิ่งเข้มแล้วก็ลงสีให้แบบเป็นแค่ขอบน้อยๆลงอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้เราก็จะมาวาดพื้นหลังกันนะเฟิร์นบอกเลยว่านี่เป็นรูปแรกเลยที่เฟิร์นวาดพื้นหลังเองนะ เพราะว่า ปกติเฟิร์นจะไปหาตาม Pinterest ไม่ก็ Google เอา เพราะว่าเฟิร์นขี้เกียจวาดพื้นหลังนะ วาดพื้นหลังไม่เป็นด้วยแหละ เนื่องจากรูปที่เฟิร์นคิดในหัวเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบ ยืนอยู่ตรงตอนเย็นเฟิร์นก็เลยคิดว่าเฟิร์นจะสร้างแบบก้อนเมฆนิดนึงแล้วก็ลงสี ให้แบบ เกิดสร้างมิติภายแล้วก็แบบ ให้มันลงสีแบบพื้นเป็นสีส้มๆอะไรเงี้ยเติมแสงเติมเงาอะไรเงี้ยจากนั้นเฟิร์นก็ใช้บัตร เฟิร์นก็เพิ่มอีก layer หนึ่งแล้วก็เป็น layer เพิ่มนะให้มันแบบมีแสงวิบวับวิบวับแสงแบบพระอาทิตย์ข้างหลังอะไรเงี้ยเฟิร์นก็แบบป้ายๆนิดนึงนิดนึงนะจากนั้นเฟิร์นก็พิมพ์เขียนลายเซ็นนะ บอกเลยว่าการเขียนลายเซ็นมันแบบ นานมาก คือเราต้องการเขียนลายเซ็นให้แบบไม่ซ้ำใครอะไรเงี้ย และนี่คือรูปที่ได้มาจากการวาดประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะฮะ ใครคิดเห็นยังไงกับรูปภาพนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวก็ไปอ่านเองแหละ สักวันหนึ่ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า さよなら。